เกมเปิดให้บริการใหม่สำหรับการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ได้แล้ววันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติมได้ 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นสำหรับเกม RoV มีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบ ใช้เพียงแค่ Open ID สามารถเติมได้ปลอดภัยไม่มีโกง คุ้มทุกโปรโมชั่น อยากเติมเกมประหยัดราคาถูก ทักมาเลยที่ @line golden เติมเกม มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ ส่วน Facebook Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Fennik นะครับผม จริงๆ เพื่อนๆ ขอคอนเทนต์นี้มาตั้งนานแล้วนะครับ Fennik offlane คือแบบนานจนจำไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ย้อนกลับมาให้ดูเป็นเดือนแล้วอ่ะ มีชนเลนกับเทพเจ้าหยานด้วยนะครับแต่ต้นเกมเราแบบว่า ใช้ได้กว่านะ ปา skill หนึ่งเข้าไปไล่ไปก่อนนะครับ ยิงตรงนี้5 stack เขาจะติด stun เนาะ ถ้าที่จำได้เนี่ย ปึ๊บเข้าไปเลยแล้วแบบ ปึ๊บแล้วได้ stack ครั้งที่2เข้ามาแล้วก็ปึ๊บโอ้โหยิงเป็นโบลิ่งเลย ยิงแล้วครับยิงแล้วครับเฮ้ย โอ้ไม่ตายไม่เงย ใครเห็นก็ว่าตายผมคิดว่าตายเว้ย แบบแรกๆไปจริงๆจะรอดด้วย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้เซ็ง
To the fastest go the spoils.
เอาความได้เปรียบคืนก่อนครับเอา มังกรเล็กก่อน อย่าโอ้โหโดดไม่ยั้งโดดไม่ยั้ง combo ง่ายๆ skill 1 skill 2ให้ครบ5 stack แล้วเราจะได้ skill 2รีมาอีกทีเนี่ย
ถูกโจมตี
เชี่ยแล้ว คุณหลบไปฝั่งข้างบน หลบไปหลบยาวและหลบยาวหลบยาวนี่ โอ้โหเกือบไม่รอดนะ ข้อดีของ skill 2ก็เป็นอมตะ แล้วก็มันใช้ส่วนพวก assassin ได้นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับโจ๊กเกอร์แต่ต้อง เล่นเวลาสักนิดนึง ต้องให้เขาทำ damage หน่อยนะครับ แหวบขึ้นมาด้านบนอย่างเงี้ย รีบมาครับหมาม่วง มัน หาย skill เส้น2ไม่โดน เก็บจาก ulti คลีให้ที มาว่ะมาว่ะแล้วโหแล้วจังหวะนี้เสมอครับ skill วืดทรงมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับเส้นไม่โดนฮีโร่ประมาณนั้น มาต่อมารับ wave พร้อมกันเลย อันนี้โรมมิ่งจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น2 carry ทั้งเลน off ทั้งเลน carry นะครับ โอเคจังหวะนี้ปิดบัตเตอร์ไฟได้สวย รอหยานโผล่ อ้ย มีแต่แบบมาก่อนครับ เส้นจังหวะนี้เส้นโดนเส้นโดน
ส่งออกไป
มันจะ stun ด้วยนะเมื่อกี้ ลิงสามารถทุบได้นะครับ มันติด stun จาก5 stack ตัดคลิปหลังป้อมเลยครับ ทั้งบัตเตอร์ไฟตายแล้วก็หยานตาย โอ้โห แล้วใส่ skill ไปหมดซะแล้วซะแล้ว เจอไปแล้วจ้า แล้วทิ้งเส้นไว้ ให้มันเจ็บ ให้เขาเจ็บครับ โอ้ รอดแบบงงๆก็คิดว่าจะตายซะหลวงปู่เข็มมาอีกแล้วครับผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รองเท้า ตอนนี้ผมเซ็ตเป็นรองเท้ากันซีเลยนะ ขี้เกียจติดตันนะครับ ก็ถ้าในเลน carry อาจจะออกเป็นรองเท้าตีไวอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่มีคนคอย support ผมในเลนนี้เนาะ มันเป็นเลนแบบ1-1แล้วเจอแบบเขา gank เข้าไปอีก เส้นเนี้ยติดเส้นติดเส้นจังหวะนี้ติดเส้นฟึบไหลมาด้านบนไหลมาด้านบน สไลด์สไลด์ย่อสั้นๆไหล งั้นก็เอาเป็นตีเร็วไปเลยแล้วกันนะครับ เป็นอีฟิกคอไป มาอีกแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาอีกแล้วเก็บ5 stack แบบนี้ แล้วแบบโอ้โหมันไม่ตามเส้น เริ่มรู้ทันนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เส้นของเราก็เจ็บกัน อันอีฟิกคลออันนี้นะครับ จะได้รักษาชีวิตด้วย ตีเร็วด้วยนะครับ เก็บ5 stack ง่ายๆเลย แล้วถ้ามัน skill 2ไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช้ตีไวเอาแทนนะครับ หยานมันเขาเรียกว่า สไลด์มันสไลด์เป็นแบบ อ้อมเนาะบางทีมันไม่โดนเส้นเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอนนี้หยานหายไปแล้วครับน่าจะลงไปด้านล่างแล้ว ลงไปตรงกลางเห็นแล้วครับลิง เห็นปุ๊บสวนให้เลยครับ อุ้ยยังสวนในป้อมด้วย เข้าไปช่วยเพื่อนก่อนครับ ถอยเลยไปเอาป้อมดีกว่า อันนี้เล่นกันสวยแล้ว
รวมตัว
อันนี้ทำใจไว้เลยนะครับเพราะว่าป่าอะไรเงี้ยเขาจะขึ้นไปด้านบนค่อนข้างที่จะบ่อยนะสไลด์อีกทีครับจะจบสไลด์ขึ้นบนครับ โคตรสวนและโคตรสวนและโคตรสวนเขาให้ครับ เป็นตัวแอบกวนโอ้ยอยู่นะพูดตรงๆเลยกวนตีนกวนตีนอยู่เหมือนเล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บ stack 1 2 3 4 5ออกมาเฮ้ย โอ้โหเสมอกันอีกแล้วดูเหมือนว่าเส้นจะไม่โดนนะครับมันก็เลยเก็บ5ไม่ครบ skill 2ไม่รีโคตรเต็งอีกแล้ว ครับหลังจากที่ อีฟิคอร์แล้วใช่ไหม โบเคนตอนแรกทำไมไม่ออกโบเคนก่อนจะได้ตีแบบตีแรงจอก่อนในช่วงแรกเลย คิดไม่ทันนะ กูเบื่อหน้าสองคนนี้แล้ววะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาดี นี่ลิงมาช่วยแล้วครับ กูไปเติบ โอ้ตอนแรกคิดว่าจะมาต้อมเลนผมต่อ แม่เขาวิ่งไปเลนกลางนะครับ
โจมตี Dark Slayer
โอเคเพื่อนคอตี Dark Slayer แล้ว
ช่วยดู
ต้องรีบจบนะเดี๋ยว late game เราไม่ไหวกับหยานนะครับ คุณละลิงเข้าไปหายตัวแล้ว คาเฟนี่รอด ไม่รอดนะครับคาเฟนี่แล้วผมสไลด์ขึ้นไปด้านบน เพื่อตามแลสต่อ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
โอเคให้เพื่อนเล่นไปครับตรงนี้เราเอาป้อมฟรี
รวมตัว
สไลด์อย่างต่อเนื่องสไลด์อย่างต่อเนื่อง เตื้องนอ แล้วแต่ที่เรียบร้อยครับทางกลางนี้ได้ Broken Spear มาแล้ว Broken Spear เดี๋ยวต่อด้วยพวกดาบแดงเลยดีกว่า น่าจะไม่ทันน่าจะไม่ทันน่าจะไม่ทันแล้วตีบ โอ้จบเร็วเกินเกมนี้
ออกมาแล้ว
โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Fennik offlane นะครับ มีเพื่อนๆขอจนมาแบบเพื่อนๆอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมมาลืมไปแล้ว แล้วก็เอ้ย เอ้า เห็นตัวนี้พอดี ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันเป็นตัวที่สามารถสวน assassin ได้ แต่ก็ไม่แนะนำให้เอามาเล่นในตำแหน่ง offlane นะเอาไปเล่นในเลน carry อะไรเงี้ยก็ช่วยเพื่อนยิงป้อมไป แล้วก็ให้ offlane เป็นตัว fighter เป็นดีแล้วนะครับ เอามาช่วยล้วงให้อีกทีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Fennik offlane นะครับ ส่วน assassin ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับผม